สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาอัปเดตต่อนะคะ วันนี้ป้านุชก็ได้เอาลวดมาทำครัวนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ได้จ้างช่างเขามาดึงลวดให้นะคะ ทุกคนนี่นะคะป้านุชก็จะดึงลวดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ดึงลวดแบบนี้เลยเนาะแต่ยังไม่ได้ก่ออิฐนะคะ ทุกคนจ๋ายังไม่ได้ก่ออิฐนะ เนี่ย ดึงลวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ลวดก็ไม่แข็งนะทุกคนจ๋าเอาแค่มีกี่เส้น1 2 3 4 5 5เส้นเนาะเดี๋ยวก็จะรอ5เส้นแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะก่ออิฐขึ้นอีกนะทุกคนประมาณสัก3เนี่ยแค่เนี้ยก็จะพอดีอันนี้ก็เอาไว้ดึงลวดออกอีกเนาะทุกคนจ๋าก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูชมเนาะเสร็จแล้วนะคะทุกคนครึ่งวันเองก็ทำให้ครึ่งวันเสร็จเลยป้านุชได้เหมา งานเข้าไปเหมางานเข้าไป 1,500 นะแค่ขึงลวดนะทุกคน <laughs> ขึงลวดให้ก็ทำ 1,500 ตอนแรกเขาบอกเขาจะเอา 2,500 ไงป้านุชบอกว่ามันแพงไปป่ะแพงไปไหม 2,500 ขอ 1,500 ได้ไหมเขาบอกโอเคเขาบอกก็ 2,500 ก็1,500 ก็ 1,500 ป้านุชให้เขา 1,500 นะคะ ทุกคนจ๋าก็ขอ 2,500 นุ่นป้านุชบอกว่ามันตึงไปไหม 2,000 เนาะช่วยกันครึ่งวันเองทุกคนค่ะ แค่ครึ่งวันเนาะก็ทำสองคนผัวเมีย เสร็จเรียบร้อย แต่เขาก็ดึงสวยนะทุกคนดูนะเขาก็ดึงดูดีอ่ะทุกคนก็ป้านุชก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูชมนะค่อยๆทำไปนะทุกคนค่อยๆทำป้านุชก็ค่อยๆทำไปไม่รีบนะรีบไม่ได้นะต้องใช้เงินนะคะ ทุกคนค่ะต้องใช้เงินเนาะป้านุชก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะคะ ค่อยๆทำไปนะป้านุชก็คิดว่าจะก่ออิฐนะทุกคนก่ออิฐจะจ้างช่างมาก่ออิฐต่ออีก เพื่อจะไม่ให้หลังคามันเปิดเวลาลมมันพัดอ่ะทุกคนค่ะก่ออิฐขึ้นไปนะลงทุนอีกสักหน่อยเขารู้ว่าเดี๋ยวค่อยเอามาทำทีหลัง แค่ขึงแค่นี้พอก่อนนะทุกคน เนี่ยก็จะทำให้ดูรอบๆนี่ไงทุกคนจ๋า ดูแล้วก็เหมือนกว้างนะ นี่เหมือนกว้างอยู่นะ <laughs> มันก็จะมี2ห้องนอน <laughs> 1ห้องน้ำ แล้วก็ห้องโถงนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าปีไหนจะเสร็จนะทุกคนจ๋าป้านุชก็ไม่รู้เนาะ ค่อยๆทำไปนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะเป็นทำเลดีนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะไม่ได้ ทำบ้านหลังนี้จะไม่ได้มาไม่ได้อยู่เองเนาะ ป้านุชก็จะให้เขาเช่านะเพื่อนๆจ๋า ทำเลเขา ทำเลตรงนี้เขาดีมากไงทุกคน มันเหมือนกับมันขายค้าขายได้อะทุกคน ตรงนี้อาจจะ เป็นที่จอดรถได้นะทุกคนจ๋าเนี่ย อาจจะ จอดรถได้ไง ทำช่วงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนิดหน่อยเนาะ เผื่อจะมีรถยนต์กับเขาทุกคนค่ะป้านุชไม่มีรถยนต์เนาะ <laughs> ป้านุชยังไม่มีกระตัง <laughs> พูดง่ายๆยังไม่มีกระตัง <laughs> กระตังซื้อรถไม่มีนะกระตังซื้อที่ซื้อบ้านอยู่เนาะ ซื้อที่ไว้อยู่ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ก็จะทำคลิปบ้านให้เพื่อนๆดูชมเนาะ อัปเดต บ้านหลังใหม่ของป้านุชแต่ไม่รู้จะเสร็จปีไหน <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ